สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราพามาชมปั๊มสำหรับจัดสวนหมอกสวยๆนะครับ ซึ่งเป็นปั๊มแรงดันสูง นะครับ ชุดนี้ประกอบไปครบชุดนะครับ อย่างที่อาจารย์เห็นเมื่อสักครู่ นะครับ เราสามารถสร้างบรรยากาศสวนได้สวยมาก นะครับ แล้วหัวพ่นทุกจุดนี่สามารถเดินไปได้ทุกจุดเลยนะครับ ทางร้านก็มีให้พร้อมสับนะครับ ประกอบเป็นชุดๆให้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ นี่นะฮะ สวนจะสวยได้บรรยากาศนะครับ แล้วต้นไม้ทุกต้นจะสดชื่นนะครับ ด้วยหัวพ่นหมอกแรงดันสูงที่เราเดินไปได้ทุกจุด นะครับ ในจุดที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นสวนที่เป็นต้นไม้ นะครับ จุดที่เป็นน้ำตก ต้นไม้เล็กใหญ่นะครับ กิ่งไม้ทุกกิ่ง ต้นไม้ทุกต้น นะครับ จุดทุกจุดสามารถใส่หัวพ่นหมอกได้หมดเลย นะครับ รองรับพื้นที่ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับ ทั้งสวนที่เป็นสวนต้นไม้นะครับ สวนน้ำตก และก็ทุกๆจุดที่ท่านต้องการสร้างความสดชื่นภายในสวนของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนที่บ้านนะครับ สวนที่รีสอร์ท โรงแรม ร้านอาหาร ร้านกาแฟต่างๆนะครับ เนรมิตได้สวยดังสวรรค์เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ละอองหมอกที่จับกับผิวน้ำยอดหญ้า นะครับ กับต้นไม้ต่างๆเนี่ย สร้างบรรยากาศให้ เหมือนกับอยู่ในแดนแดนที่ สวยงามที่สุดเลยนะครับ ซึ่งทางร้านมีประกอบไปให้ครบชุดนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ เนี่ยข้อต่อของเรามีทั้งข้อต่อที่เป็นสแตนเลสแบบสวมเร็วนะครับ ตัวนี้สวมได้ไม่ต้องขันเลย นะครับ ครบชุดทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีข้อต่อที่เป็นข้อต่อทองเหลืองนะครับ ข้อต่อนี้เป็นข้อต่อ แบบต้องขัน นะครับ ก็อยู่ที่ท่านชอบ นะครับ ทางร้านมีบริการจัดครบชุดนะครับสำหรับชุดแรงดันสูง สังเกตในชุดมีครบทุกอย่างเลยนะครับ ชุดนี้เป็นตัวอย่างของชุด สามสิบ หัวพ่นข้อต่อทองเหลือง นะครับ ชุดนี้ก็เป็น สามสิบ หัวพ่นเช่นเดียวกัน นะครับ เป็นข้อต่อ สแตนเลสนะครับ ทุกอย่างจะอยู่ในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านมีหน้าที่แค่ไปเดินในจุดที่ต้องการ นะครับ ชุดนี้เป็นชุด หนึ่งร้อย หัวพ่น นะครับ อยู่ที่ส่วนของท่านนะครับ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็สามารถเลือกชุดที่เหมาะสมได้ นะครับ เนี่ยนะนี่ก็ชุดชุดชุดหนึ่งร้อยหัวพ่นเช่นเดียวกัน นะครับ เรามีให้เลือกตั้งแต่ สามสิบ หัวพ่นจนถึง สองร้อย หัวพ่นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างการจัด ชุดต่างๆ อันนี้ก็เป็นชุด หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวพ่น นะครับ สังเกตว่าทุกอย่างจัดไปครบชุดหมดเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยร้อยห้าสิบหัวพ่นเช่นเดียวกันนะครับ ข้อต่อท่านเลือกได้นะฮะว่าจะเป็นข้อต่อสแตนเลสหรือข้อต่อทองเหลืองอยู่ที่ชอบเลยนะครับ หัวพ่นก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเบอร์ไหน นะครับ อันนี้เป็นราคารวมต่อชุดนะครับ ซึ่งถ้าซื้อท่านเป็นชุดเนี่ยจะ save เงินมากๆนะครับ จะประหยัดกว่าเราซื้อแยกแน่นอน นะครับ ท่านใดที่สนใจสอบถามสั่งซื้อก็ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าโทรมาสอบถามตามที่อยู่เบอร์โทรนี้ได้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้กับทุกท่านทั่วประเทศ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ